เลโอเนต ออยเลอร์ เกิดเมื่อวันที่ 15 เมษายน คริสต์ศักราช 1707 เป็นนักคณิตศาสตร์และนักฟิสิกส์ชาวสวิส ได้ชื่อว่าเป็นนักคณิตศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคนหนึ่งของโลก ออยเลอร์เป็นบุคคลแรกที่เริ่มใช้คำว่าฟังก์ชันในแวดวงคณิตศาสตร์ ในการบรรยายถึงความสัมพันธ์ที่เกี่ยวข้องกับตัวแปร เช่น y เท่ากับ fx นอกจากนี้เขายังเป็นคนแรกที่นำแคลคูลัสเข้าไปประยุกต์ในศาสตร์ของฟิสิกส์ ออยเลอร์เกิดและโตในเมืองบาเซล เขาเป็นเด็กที่มีความอัจฉริยะทางคณิตศาสตร์ เขาเป็นศาสตราจารย์สอนวิชาคณิตศาสตร์ที่เมืองเซนต์ปีเตอร์สเบิร์ก และต่อมาก็สอนที่เบอร์ลิน แล้วก็กลับไปอยู่เซนต์ปีเตอร์สเบิร์กจวบจนวาระสุดท้ายของชีวิต เขาเป็นนักคณิตศาสตร์ที่มีผลงานมากมายที่สุดคนหนึ่ง ผลงานทั้งหมดของเขารวบรวมได้ถึง 75 เล่ม ผลงานเหล่านี้มีอิทธิพลอย่างมากต่อการพัฒนาของคณิตศาสตร์ในคริสตศตวรรษที่ 18 ออยเลอร์สูญเสียการมองเห็นและตาบอดสนิทตลอด 17 ปีสุดท้ายในชีวิตของเขา ถึงกระนั้นในช่วงนี้เองเขาก็สามารถที่จะผลิตผลงานได้มากถึงครึ่งหนึ่งของผลงานทั้งหมดที่เขาผลิตขึ้นมา ออยเลอร์มีผลงานในแทบทุกสาขาของวิชาคณิตศาสตร์ เช่น เรขาคณิต แคลคูลัส ตรีโกณมิติ พีชคณิต ทฤษฎีจำนวน เป็นต้น เช่นเดียวกับแวดวงฟิสิกส์ เช่นผลงานเรื่องกลศาสตร์ความต่อเนื่อง ทฤษฎีการเคลื่อนที่ของดวงจันทร์ เป็นต้น ออยเลอร์ถือว่าเป็นบุคคลสำคัญคนหนึ่งในประวัติศาสตร์แห่งคณิตศาสตร์ ออยเลอร์ได้รับการตั้งชื่อของจำนวน 2 จำนวน อันได้แก่จำนวนของออยเลอร์ ซึ่งมีค่าประมาณ 2.71828 และค่าคงตัวของออยเลอร์มัสเกโรนีมีค่าประมาณ 0.5772 นอกจากนี้ออยเลอร์ยังเสนอเครื่องหมายทางคณิตศาสตร์จำนวนมากผ่านผลงานตำราของเขาที่ได้รับการเผยแพร่ไปในวงกว้าง จนกลายเป็นที่นิยมใช้งานกันอย่างแพร่หลาย ตัวอย่างที่เด่นชัดที่สุดก็คือเขาเป็นผู้เสนอแนวความคิดในเรื่องของฟังก์ชัน และการใช้สัญลักษณ์ f วงเล็บ x เป็นครั้งแรก ซึ่งมีความหมายว่าฟังก์ชัน f ใด ๆ ที่ใช้กับตัวแปรหรือว่า argument x นอกจากนี้ออยเลอร์ยังคิดค้นเครื่องหมายตรีโกณมิติที่ใช้กันอย่างแพร่หลายในปัจจุบัน มีการใช้สัญลักษณ์ e แทนฐานรากของลอการิทึมธรรมชาติ ซึ่งในปัจจุบัน e ก็มีชื่อมาจากจำนวนของออยเลอร์ และใช้สัญลักษณ์กรีกหรือว่าซิกมาแทนผลรวมของการบวกของเซตจำนวน และใช้สัญลักษณ์ i แทนหน่วยจินตภาพเป็นต้น นอกจากนี้ออยเลอร์ยังใช้สัญลักษณ์กรีกหรือว่าพายที่แสดงถึงอัตราส่วนระหว่างเส้นรอบวงต่อเส้นผ่าศูนย์กลางของวงกลมใดๆ ซึ่งเป็นผลให้เกิดความนิยมใช้งานกันอย่างแพร่หลาย แม้ว่าผู้ใช้เริ่มแรกของสัญลักษณ์พายก็คือวิลเลียมโจนส์นักคณิตศาสตร์ชาวเวลส์ก็ตาม การพัฒนาแคลคูลัสเป็นหัวข้อวิจัยที่นักคณิตศาสตร์ในคริสตศตวรรษที่ 18 นิยมศึกษามากที่สุด รวมถึงตระกูลแบร์นูลีซึ่งสนิทสนมกับตระกูลของออยเลอร์ มีส่วนสำคัญในการพัฒนาแคลคูลัสในยุคแรกเริ่ม อิทธิพลของตระกูลแบร์นูลีนี่เองที่ทำให้แคลคูลัสนั้นเป็นเป้าหมายในงานของออยเลอร์ ถึงแม้ว่าบทพิสูจน์บางข้อของออยเลอร์จะไม่เป็นที่ยอมรับตามมาตรฐานความรัดกุมของคณิตศาสตร์ในปัจจุบัน เนื่องจากออยเลอร์ใช้หลักการ ความเป็นนัยทั่วไปของพีชคณิตเป็นแกนหลักในการพิสูจน์ อย่างไรเสียแนวคิดของออยเลอร์ก็นำการไปสู่การค้นพบจำนวนมากในคณิตวิเคราะห์ ออยเลอร์เป็นที่รู้จักดีในการใช้อนุกรมกำลังของเขา เพื่อเขียนฟังก์ชันในรูปแบบของผลบวกอนันต์ ความรู้ทางด้านอนุกรมกำลังของออยเลอร์ทำให้เขาสามารถที่จะแก้ปัญหาบาเซลได้สำเร็จในคริสตศักราช 1735 เขาเสนอบทพิสูจน์ที่ละเอียดในคริสตศักราช 1741 ซึ่งในปัจจุบันเราเรียกว่าค่าคงตัวของออยเลอร์หรือว่าค่าคงตัวของออยเลอร์มัสเกโรนีนอกจากนี้ออยเลอร์ยังศึกษาค่าคงตัวนี้ และความเกี่ยวข้องกับอนุกรมฮาร์โมนิก ฟังก์ชันแกมมาและค่าฟังก์ชันซีตาของรีมันบางค่าด้วย นอกจากนี้ในปีคริสตศักราช 1735 ออยเลอร์ได้เสนอคำตอบของข้อปัญหาที่ปัจจุบันเป็นที่รู้จักกันในชื่อของสะพานทั้ง 7 แห่งเมืองเคนิสแบก เมืองเคนิสแบกเป็นเมืองในปรัสเซีย ซึ่งมีแม่น้ำเพลเกอร์ไหลผ่านทำให้เกิดเกาะขนาดใหญ่ 2 เกาะกลางแม่น้ำ มีสะพานเชื่อมเกาะและฝั่งทั้งหมด 7 สะพาน ข้อปัญหาถามว่าเป็นไปได้หรือไม่ที่จะเดินจากจุดเริ่มต้นแล้วข้ามทุกสะพานเพียงครั้งเดียว และสามารถกลับมาจุดเริ่มต้นได้ ออยเลอร์พิสูจน์ได้ว่าเป็นไปไม่ได้เพราะไม่มีวงจรออยเลอร์ บทพิสูจน์ของข้อปัญหาดังกล่าว ถือว่าเป็นทฤษฎีบทแรกของทฤษฎีกราฟ นอกจากนี้ออยเลอร์ยังค้นพบสูตร v ลบ e บวก f เท่ากับ 2 ซึ่งเชื่อมโยงความสัมพันธ์ระหว่างจำนวนจุดยอดจำนวนเส้นขอบ e และจำนวนหน้า f ของรูปทรงหลายเหลี่ยมนูน ซึ่งใช้ได้กับกราฟเชิงระนาบด้วย ค่าคงตัวในสมการดังกล่าวปัจจุบันเรียกว่าค่าลักษณะเฉพาะของออยเลอร์ของกราฟ การศึกษาสมการนี้และผลขยายของนัยทั่วไปของสมการดังกล่าว โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ออกุสแตง หลุยส์ โกซี และซิมอง อองตวน ชอง ลุยลีเย่ เป็นจุดเริ่มต้นของวิชาโทพอโลยี